นะคะหั่นฝอยๆนะคะ หั่นถั่วฝักยาวค่ะ จะได้ทานง่ายๆนะคะทุกท่าน หั่นถั่วก็หั่นเล็กๆนะคะทุกท่าน หั่นบางๆค่ะ จะได้ทานง่ายๆค่ะทุกท่าน ไว้ตอนใหญ่เลย หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นกะหล่ำค่ะ หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่าน หั่นกะหล่ำนะคะกินกับขนมจีนค่ะทุกท่าน เราจะหั่นฝอยๆนะคะ จะได้แซ่บๆเนาะค่ะทุกท่านเนาะ หั่นแซ่บๆนะคะทุกท่าน มีถั่วผักยาวด้วยนะคะเพื่อนๆถั่วผักยาวค่ะยายกะสิหั่น อร่อยอร่อยแน่ค่ะวันนี้ <laughs> มากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อวันนี้เด้อ หั่นเล็กๆค่ะถั่วกินแซ่บๆเลยวันนี้ค่ะ หั่นถั่วก่อนค่ะหั่นสั้นๆ เราจะ หม้อก่อนนะคะทุกท่าน หั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะ หั่นถั่วฝักยาวค่ะ จะได้ทานง่ายๆนะคะทุกท่าน หั่นถั่วฝักยาวค่ะ อร่อยนะคะทุกท่านบางๆค่ะ ก็หั่นเล็กๆนะคะทุกท่าน หั่นบางๆค่ะ จะได้ทานง่ายๆค่ะทุกท่าน ถั่วฝักยาวเราต้องหั่นก่อนนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆหั่นนั่น กินกับนมจีนนะคะ หั่นถั่วก่อนค่ะหั่นสั้นๆเราจะก็หั่นเล็กๆนะคะทุกท่าน หั่นบางๆค่ะ จะได้ทานง่ายๆค่ะทุกท่าน อร่อยนะคะทุกท่านบางๆค่ะ หั่นถั่วก่อนค่ะหั่นสั้นๆเราจะ อร่อยนะคะทุกท่านบางๆค่ะ หั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะ หั่นถั่วฝักยาวค่ะ จะได้ทานง่ายๆนะคะทุกท่าน หั่น หั่นบางๆจะได้ ได้ทานอร่อยๆนะคะวันนี้ ยายหั่นถั่วนะคะทุกท่าน ไว้ตอนใหญ่เลย หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นกะหล่ำค่ะ หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่าน ไว้ตอนใหญ่เลย หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นกะหล่ำค่ะ หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่าน ทุกท่านเห็นไหม อันนี้เราจะกินกับนมจีนนะคะเอาสิกินกับนมจีนเด้อนี่เด้อนี่หั่นถั่วนี่ค่ะ หั่นแซ่บๆนะคะทุกท่าน มีถั่วผักยาวด้วยนะคะเพื่อนๆถั่วผักยาวค่ะยายกับสีหาได้ทานง่ายๆนะคะเพื่อนๆ วันนี้อร่อยอร่อยค่ะเดี๋ยวยายดูถั่วผักยาวค่ะ กะหล่ำนะคะทุกท่านกะหล่ำค่ะ หั่นกะหล่ำนะคะกินกับขนมจีนค่ะทุกท่าน เราจะหั่นฝอยๆนะคะ จะได้แซ่บๆเนาะค่ะทุกท่านเนาะได้ทานอร่อยๆนะคะวันนี้ ยายหั่นถั่วนะคะทุกท่าน หั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะ หั่นถั่วฝักยาวค่ะ จะได้ทานง่ายๆนะคะทุกท่าน หั่น หม้อก่อนนะคะทุกท่าน หั่นถั่วก่อนค่ะหั่นสั้นๆเราจะ ถั่วฝักยาวเราต้องหั่นก่อนนะคะเพื่อนๆได้ทานอร่อยๆนะคะวันนี้ ยายหั่นถั่วนะคะทุกท่าน หั่นถั่วก่อนค่ะหั่นสั้นๆ เราจะ กะหล่ำนะคะทุกท่านกะหล่ำค่ะ อร่อยอร่อยแน่ค่ะวันนี้ <laughs> มากินน้ำยายเด้อค่ะเด้อวันนี้เด้อ หั่นเล็กๆค่ะทุกได้ทานอร่อยอร่อยนะคะวันนี้ ยายหั่นถั่วนะคะทุกท่าน ได้ทานอร่อยอร่อยนะคะวันนี้ ยายหั่นถั่วนะคะทุกท่าน ไว้ตอนใหญ่เลย หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นกะหล่ำค่ะ หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นนะคะหั่นฝอยๆนะคะ หั่นถั่วฝักยาวค่ะ จะได้ทานง่ายๆนะคะทุกท่าน หั่น เพื่อนๆหั่นนั่น กินกับขนมจีนนะคะ หั่นบางๆจะได้ไม่ตอนใหญ่ หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านหั่นกะหล่ำค่ะ หั่นกะหล่ำนะคะทุกท่านอาผสมกันเป็นตาแซ่บบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อมากินกับยายมาค่ะ